สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะจอตลาดหุ้นในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะ วันสุดท้ายของการซื้อขายหุ้นไทยในปี 2557 ค่ะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ เรามาตามติดดัชนีหุ้นไทยกันต่อนะคะ หลังจากที่มีการพักผ่อนของนักลงทุนหลายกลุ่มนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงส่งท้ายปีแบบนี้นะคะ เราก็เลยจะเห็นมูลค่าการซื้อขายของหุ้นไทยที่มีปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างจะเบาบางมาตั้งแต่วัน 2 วันที่ผ่านมาแล้วนะคะ จนถึงวันนี้เองก็ยังเบาบางค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีแรงเทขายกดเซ็ตลงมาร่วงหนักนะคะ วันนี้เส้นเด็กไทยก็มีแรงขายเช่นกันค่ะ แต่ก็มีแรงซื้อสวนด้วยนะคะทำให้การแกว่งตัวล่าสุดนะคะ ที่กำลังจะปิดตลาดนั้นกรอบค่อนข้างจะแคบนะคะ จากเดิมที่ติดลบลงไปก็ค่อนข้างจะหนักค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันนะคะว่าสรุปแล้วภาพรวมของเซ็ตในวันสุดท้ายของปี 2557 นั้นจะปิดได้ในแดนเขียวหรือว่าแดนลบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ติดลบลงไป 1.56 จุดนะคะ ตัวเลขยังไม่นิ่งค่ะ ส่งตัวที่ 1,496.66 จุดนะคะ ต่ำกว่า 1,500 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายเบาบางมากๆค่ะ คุณผู้ชมคะ เพียงแค่ 20,000 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ True Corporation นะคะ ราคาย่อไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยืนที่ 11 บาทถ้วนๆตามติดมือด้วยตัวของ iFEC ลงมา 5% กว่าค่ะ iFEC ยืนที่ 12 บาท 20 สตางค์เซ็นวันนี้ลง 8% นะคะ ยืนที่ 4 บาท 54 สตางค์ค่ะ ตัวของ KBank ค่ะ ย่อตัวลงมาไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 228 บาท และตัวของทีมนะคะ ขึ้นมา 20% ค่ะ ยังไม่ลิ่งนะคะ ยืนที่ 3 บาท 46 สตางค์ค่ะ เราต้องไปดูตัวเลขกันนะคะ คุณผู้ชมคะว่าแนวโน้มของเซ็ตในวันนี้สรุปแล้วจะปิดเขียวหรือว่าจะปิดแดงนะคะ แล้วการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจะกำหนดยังไงกันดีค่ะ ในปี 2558 นั้นเรายังมีความคาดหวังนะคะ ว่าเซ็ตนั้นจะทำจุดสูงสุดใหม่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นช่วงต้นปีจะมีแรงเทขายไหม ต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงนะคะ เราจะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์นะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาถ้าเราไปดูภาพของดัชนีหุ้นไทยในระหว่างวันเราจะเห็นได้ว่าจุดที่ติดลบลงไปหนักที่สุดของวันนี้นะคะ ลงไปที่ระดับ 1,486.30 ซึ่งถือเป็นจุดแนวรับ 1,487 จุดที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ ลงไปทดสอบค่ะติดลบ 11 จุดแล้วเด้งขึ้นมานะคะ การขึ้นมาในรอบของวันนี้มีบางช่วงบางตอนที่เซตนั้นทะยานขึ้นไปอยู่ในแดนสีเขียวด้วยนะคะ ปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนบวก แต่ว่าบวกแค่เล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1 จุดกว่าค่ะ ขึ้นไปทดสอบที่ระดับ 1,499 จุดนะคะ อีกนิดเดียวค่ะจะแตะ 1,500 นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปทดสอบทะลุ 1,500 ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเห็นภาพของดัชนีหุ้นไทยในวันส่งท้ายปีวันนี้นะคะ อาจจะเห็นการปรับลงของเซ็ตแล้วปิดไม่สามารถยืนอยู่เหนือระดับ 1,500 จุดได้นะคะ แต่ว่าถ้าไปไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นปี 2557 ปีนี้นะคะ จากระดับ 1,250 ไต่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำจุดสูงสุดที่ประมาณ 1,600 ต้นๆค่ะ ย่อตัวลงมาตอนนี้ 1,500 จาก 1,250 ขึ้นมา 1,500 250 จุดนะคะ ก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สักประมาณ 15% ได้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าผลตอบแทนก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรค่ะ ถ้าหากว่าเราลงทุนกันมาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ ก็ยังถือว่ายังได้กำไรกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนค่ะ เพราะฉะนั้นในปีหน้า 2558 นะคะ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็คาดหวังค่ะว่าแนวโน้มของ GDP ไทยจะเติบโตอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 4% นะคะ ซึ่งการคาดการณ์ของ Consensus ส่วนใหญ่นะคะก็ยังคงมองค่ะว่าแนวโน้มของกรอบดัชนีหุ้นไทยนั้นจะมีอัพไซด์จากบริเวณปลายปีนี้ที่ระดับ 1,500 จุดนะคะ ขยับไต่ขึ้นไปสักประมาณ 150 ถึง 250 จุดนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะมีโอกาสเห็นการทำจุดสูงสุดใหม่ที่ทะลุ 1,650 จุดได้ หรืออย่างดีก็อาจจะไปทดสอบ 1,700 นะคะ แต่ว่าอาจจะยังคงยืนไม่ได้ที่ 1,700 ค่ะ จะต้องไปดูตัวเลขเศรษฐกิจในปี 2557 ต่อนะคะว่าปี 2557 ในช่วงปลายปีสรุปทั้งปีแล้วเป็นยังไง แล้วถ้าไปเทียบกับปี 58 ปีหน้า แนวโน้มน่าจะมีการเติบโตมากขึ้นขนาดไหนนะคะ อันนี้ต้องไปไล่เรียงดูกันดูค่ะ เพราะว่ามีผลต่อการกำหนดทิศทางของดัชนีหุ้นไทยนะคะในปี 2558 ค่ะ ส่วนกลุ่มที่อาจจะต้องระมัดระวังในการลงทุนนะคะในปี 2558 นั้นก็คงจะต้องเป็นกลุ่มพลังงานต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าราคาพลังงานในปีนี้นั้นปรับตัวลดลงอย่างหนักค่ะ โดยเฉพาะราคาน้ำมันนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัว ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ค่ะ ที่หุ้นในกลุ่มพลังงานนั้นจะโดนกดดันต่อเนื่อง แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่ามีการกลับตัวนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ ที่กลุ่มของพลังงานจะฟื้นตัวจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูราคาน้ำมันในตลาดโลกค่ะ ช่วงนี้เราจะไปฟังมุมมองของดัชนีหุ้นไทยส่งท้ายปีแบบนี้นะคะ กับทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เราจะไปพูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์คะ ตอนนี้เซ็ตกำลังจะปิดทำการซื้อขายนะคะ ยืน 1,500 ไม่ได้ค่ะ
ครับ
น่าจะปิดในแดนลบด้วย
ครับ
คุณนิพนธ์ประเมินยังไงคะ
เซ็ตตอนนี้ปิดหลุดนะฮะปิดหลุดเส้น10วันนะฮะแล้วก็หลุด200วันนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ปิดหลุดอยู่นะครับตอนนี้ยังหลุดอยู่นะฮะแต่การลงของเซ็ตเนี่ยก็ถ้าพูดทางเทคนิคเพียวๆนะครับก็ถือว่ามันหลุดแล้วนะครับแต่การลงเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือถ้าลงก็จะค่อยๆลงไปนะฮะโดยมีแนวรับสำคัญ1464นะครับ1464นะฮะปิดหลุดถ้าปิดหลุดเนี่ยตลาดจะกลับเป็นขาลงนะฮะ เป็นขาลงที่ไม่ดีเลยนะฮะ
ค่ะ 1464 ห้ามหลุดนะคะแต่ตอนนี้ก็ปิดไม่หลุดนะคะ
ตอนนี้ยังนะฮะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้ห้ามปิดหลุดถึง464นะฮะ
หมายถึงว่าต้นปีอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดมีแรงขาย
ใช่ใช่
LTF นะคะ1464 ห้ามหลุดค่ะแต่ถ้าเกิด
ใช่ ห้ามหลุดนะหมายถึงว่าตอนปิดห้ามหลุดนะ
ไม่หลุด1464ต้นปีหน้านะคะ
ตอนปิดนะวันไหนก็ห้ามหลุด
ค่ะถ้าไม่หลุดนะคะ
ถ้า
แนวโน้มยังเป็นถ้าเกิดสมมุติว่าไม่หลุดนะคะหลังจากนี้ไปต้นปีหน้าแนวโน้มยังเป็น
อะไรนะครับ
up trend ใช่ไหมคะ
ต้องขึ้นไปแล้วก็ไปทะลุ 1,600 เลยนะฮะ
ค่ะ
ต้องขึ้นไปให้ทะลุ 1,600 ในรอบเดียวนะ
ค่ะ
ห้ามย่อ
ค่ะ
นะฮะ
คุณนิพนธ์ประเมินหุ้นไทยปี58ยังไงคะถ้าเทียบกับปี57ค่ะ
ผมมองแค่ช่วงนี้ไปถึงเดือนกุมภามีนา
ค่ะ
กุมภาก่อนนะฮะผมว่ายังปรับฐานอยู่อีก2
ค่ะ
เดือนนะฮะยังไม่ขึ้นแรงๆนะฮะ
ค่ะ
มันมีกรอบอยู่ที่ 1,550 กับ 1,375 นะครับ
ด้านล่าง 1,375 ด้านบน 1,550 นะคะ
ใช่ ใช่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้ดูนะครับว่าถ้า ตลาดก็จะเริ่มกลับขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
กลับขึ้นไปก็ต้องไป test สอบที่ 1,600 นะครับ
ค่ะ
อันนี้แหละเงื่อนไขที่บอกแล้วว่าหุ้นพลังงานเนี่ยต้อง reversal นะฮะ
ต้องกลับตัวนะคะ
ใช่ต้องกลับขึ้น
ราคาน้ำมันในตลาดโลกต้องมีจุดกลับตัวคือเริ่มฟื้นตัวแบบนั้น
ใช่ มันลงไปอาจจะลงไป40 เหรียญแต่มันต้องกลับขึ้นมาเลยนะครับไม่ใช่ไปยืนอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องมีสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนไม่ใช่สัญญาณ rebound ด้วยต้องเป็นสัญญาณกลับตัวอย่างเงี้ยเรามีโอกาสนะครับที่ปีหน้า
ก็คือ ขึ้นจริงๆแบบนั้น
หุ้นน้ำมันจะขึ้นนะครับหุ้นน้ำมันอยู่ที่ต่ำนะครับ
ค่ะ
หุ้นน้ำมัน rebound ไม่ต้องมากเท่าไหร่นะก็สามารถ set ให้เซ็ตทะลุไปถึง 1,600 ได้แล้วนะครับ
ค่ะคุณ
เพราะจริงๆโครงสร้างของกลุ่ม domestic play นะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ICT นะครับรับเหมาก่อสร้างพวกนี้ยังไม่หลุดเส้น200 วันนะฮะ
ค่ะ
คือยังอยู่เหนือเส้น200 วันได้นะครับ
ค่ะ อย่างนี้แล้วถ้าสมมุติว่าปีหน้าราคาน้ำมันยังไม่ฟื้นจริงๆนะคะแนวโน้มของเซ็ตก็จะยังคงไม่ขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ ค่ะ คุณนิพนธ์คะอย่างนี้หุ้นกลุ่มของพลังงานกลุ่มน้ำมันเองจริงราคาก็ลงมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะนักลงทุนที่รอจังหวะ
ใช่ครับ ขอพูดแรงหน่อยครับพอดีผมอยู่เสียงสนามบินมันเข้าหู
ค่ะคือกลุ่มพลังงานเองก็ลงมาหนักแล้วนะคะต้นปีถ้านักลงทุนอยากจะสะสมอะค่ะสะสมได้ไหมคะหรือว่าต้องรอการกลับตัวของ
ใช่ครับ ต้องรอกลับตัวนะฮะก็ดูสผไม่หลุด100อย่างเงี้ยนะฮะ
พลังงานก่อน ค่ะ
นะครับก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะฮะ
ค่ะ
ถ้าลงไปที่100แล้ววอลุ่มสผไม่มีอันนี้น่าซื้อนะฮะ
ค่ะ ต่อช่วงนี้ใกล้จะหยุดยาวแล้วนะคะคุณนิพนธ์เปิดมาหลังวันหยุดอะค่ะนักลงทุนควรที่จะต้องบริหารพอร์ตยังไงคะ
ครับผม เราดูเลยนะครับว่าถ้าเปิดมาแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยนะครับมันจะซึมลงละนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าถ้าใครยังไม่ได้ขายหุ้นเลยก็ขายไปบ้างถือเงินสดสักครึ่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปรอซื้อนะครับ
ค่ะ รอซื้อต้นปีหน้าซื้อกลุ่มไหนดีคะ
ปีหน้าก็เป็นอยู่3กลุ่มนะครับถ้าดูพื้นฐานก็เป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับกลุ่ม
ค่ะ
ICT นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มน้ำมันเนี่ย3กลุ่มเนี่ยนะครับ
ค่ะน้ำมันต้องมีข้อแม้ว่ากลับตัวนะคะ
ส่วน ใช่ใช่ครับมีสัญญาณกลับตัวของราคาน้ำมันขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็รับเหมาก่อสร้างกลุ่ม ICT นะคะที่ดูโดดเด่นค่ะ
ใช่ ใช่ที่ดูพื้นฐานนะฮะ
ส่วน SET Index ปีหน้าล่ะคุณนิพนธ์มองไกลขนาดไหนคะ
ผมตอนนี้ไม่จำเป็นต้องมองนะฮะ
ค่ะ
เราไปมองตอนช่วงหลังจากเดือนกุมภาแล้วดีกว่า
ค่ะ
คือขอเราดูการ reversal ของราคาน้ำมันนะครับ
ค่ะ
ก็ทันนะฮะสองก็คือดู fund flow ว่าต่างประเทศจะไหลเข้ามาไหมนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาค่อยไปมองก็ได้
ค่ะ
นะครับตอนนี้อย่าไปคาดการณ์ว่าจะไป 1,700 1,800 นะฮะ
ค่ะ
คาดการณ์ถ้าเราคาดการณ์ว่าเซ็ตจะไป 1,700 อ่ะหุ้นก็ไม่น่าเล่น เพราะถ้าเซ็ตขึ้นแค่
ค่ะ
10% เล่นหุ้นไม่ได้นะฮะ ต้องคาดการณ์ว่าเซ็ตขึ้นอย่างน้อย 25% จากบริเวณแถวๆนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นั่นแหละเซ็ตถึงจะเข้าไปเล่นหุ้นได้นะฮะคราวที่เมื่อปีที่แล้วเซ็ตขึ้นจาก 1,200 นะครับขึ้นมา 1,600 ผมถามว่ามีใครเล่นได้กำไรไปเกาะไปกำไหมฮะ น้อยคนนะครับ
เพราะหวือหวาด้วยนะคะเซ็ต
ใช่แล้วหวือหวาด้วยก็ไม่มีใครกล้าเล่นอยู่แล้วหุ้นหวือหวาแล้วก็ไม่มีใคร เอาเงินมากๆไปกล้าเล่นหุ้นตรงนั้นด้วยถูกไหมครับ
ค่ะ
คือหุ้นเนี่ยถ้ามันไม่ขึ้นกระจายกระดานเนี่ยนะครับมันโอกาสที่จะได้เราได้กำไรมันน้อยนะฮะ
ค่ะอย่างนี้กลยุทธ์ในปี58ควรจะกำหนดกลยุทธ์ยังไงดีคะหุ้นไทยจะหวือหวาเหมือนปี57ไหมคะ
น้อยมาก
ปี 58 ค่ะ
จะหวือหวาปี 57ไม่ฮะปีหน้าเป็นปีที่แบบว่าครึ่งปีอ่ะร้ายปลายปีจะดีนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมคาดอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น1375อย่าหลุดนะครับ
1375ด้านล่างค่ะด้านบนก็ยังคงมองที่
ครับอย่าหลุดนะฮะ
1,600 นะคะ
ครับถ้าไม่หลุดเนี่ย1464ดีที่สุดอย่าหลุดนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็ปลายปีเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังอาจจะดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายคุณ
ครึ่งปีแรกอย่าคาดหวังมากนะครับ
ค่ะก็คือต้นร้ายปลายดีแบบนั้นนะคะอาจจะเป็นจังหวะของการสะสมก็เป็นกลุ่ม
ใช่ใช่ฮะ
ICT นะคะ
ซึ่งควรเป็นแบบนั้นคือ
สุดท้ายค่ะ ค่ะ
ต้นร้ายกลางกับปลายดี
ต้นร้ายกลางกับปลายดีค่ะกลุ่มของ
กลางกับปลายดีนะ
ICT พลังงานรอการกลับตัวนะคะก็อาจจะมีสัญญาณของการ
ใช่นะ ICT safe สุดนะฮะ
กลับมานะคะแล้วก็กลุ่ม
ICT เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าปลอดภัยสุด
ค่ะแล้วก็มีกลุ่มรับเหมาก่อสร้างด้วยนะคะ
นะครับ สมัยก่อสร้างหวือหวาสุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนน้ำมัน High Risk High Return นะฮะ
ค่ะก็ต้องรอการกลับตัวให้ชัดเจนนะคะสุดท้ายคุณนิพนธ์ค่ะมีอะไรฝากให้นักลงทุนในช่วงปีใหม่ไหมคะ
ใช่ ก็ผมว่าเรานักลงทุนที่เข้ามา2-3 ปีนั้นเก่งหมดแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้มีอะไรนะฮะมีอบรมสัมมนามีการฟังนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานักวิเคราะห์บ้านเราก็เก่งๆขึ้นหลายคนอันนี้ต้องฝากชมนักวิเคราะห์ ส่วนใหญ่นะครับที่ออกในทุกๆรายการนะครับ ว่ามีคุณภาพสูงขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ค่ะ
ส่วนนักลงทุนเองนะครับก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับการฟังนักวิเคราะห์โดยที่ไม่มีความรู้นะครับไม่มีทางชนะได้ในการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ต้องไปเรียนศึกษาหาความรู้ในวิชาปัจจัยพื้นฐานวิชา fund flow นะครับวิชา Money Management จุด Stop Loss นะครับ Technical Analysis ต้องเรียนรู้ทั้งระบบแล้วก็ที่สำคัญเรียนรู้ตัวเองว่าคุณเป็นใครนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่ผ่านมาให้ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับเป็นมีค่ามากกว่าที่เล่นหุ้นและกำไรนะครับ
ค่ะ
คุณค่าของการเล่นหุ้นเนี่ยคือว่ารู้ว่าทำอะไรผิดนะฮะแล้วไม่ทำอีกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเข้าใจถ้าเข้าใจตัวเองเมื่อไหร่นะครับก็จะเข้าใจตลาดถ้าเข้าใจตลาดเมื่อไหร่นะครับสามารถซื้อหุ้นแล้วไม่ดู3 เดือนได้ก็จะชนะนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนิพนธ์มากเลยนะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะกรรมการผู้จัดการสายงาน
ครับสวัสดีครับ
QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะมองว่าปีหน้าก็ยังหินอยู่นะคะผันผวนบ้างค่ะแล้วก็ต้องจับจังหวะการลงทุนให้ดีติดตามการกลับตัวของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะรวมไปถึงฟันโฟที่จะไหลเข้ามาด้วยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เซ็ตนั้นมีสัญญาณของการปรับตัวขึ้นมาได้แต่ว่าก็ยังคงมองว่าครึ่งปีแรกนั้นอาจจะเป็นการปรับฐานต่อเนื่องนะคะกลางปีกับปลายปีนั้นก็น่าจะดีค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะเป็นจังหวะที่ดีของการทยอยสะสมหุ้นนะคะโดยเฉพาะกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่ม ICT และกลุ่มพลังงานแต่มีข้อแม้นะคะว่ากลุ่มพลังงานจะต้องมีสัญญาณของการกลับตัวของราคาน้ำมันจริงๆไม่ใช่เพียงแค่การ rebound เท่านั้นนะคะยังไงคุณผู้ชมก็สามารถที่จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนต่อเนื่องกันไปจนถึงปี 2558 ได้ในรายการ Stop Loss ของเรานะคะช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังมุมมองของอีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ